ท่านขงจื้อมาถึงแล้ว
ยอดเยี่ยมมาก พาเขามาหาฉันทันที
สวัสดีท่านเจ้าเมืองผู้มีเกียรติ ข้ายินดีให้การรับใช้
ยินดีต้อนรับขงจื้อผู้ชาญฉลาด ข้าพเจ้าได้ยินถึงพระปรีชาญาณอันยิ่งใหญ่ของท่านและคำสอนของท่านอาจารย์ ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจแก่คนมากมาย ข้าพเจ้าขอคำแนะนำจากท่าน เพื่อเป็นผู้ปกครองที่ดีกว่าสำหรับประชากรของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะนำพวกเขาด้วยความยุติธรรมและความเมตตาได้อย่างไร
ผู้ปกครองผู้ยิ่งใหญ่นั้นความเป็นผู้นำไม่ใช่แค่การใช้อำนาจเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวกับการรับใช้ด้วยใจที่มีคุณธรรมอีกด้วย ผู้นำที่แท้จริงจะต้องรวบรวมคุณสมบัติของความเมตตากรุณา ความชอบธรรมความเหมาะสมสติปัญญาและความสัตย์ซื่อ ให้ข้าช่วยแบ่งปันเรื่องราวกับท่านด้วยเถิด ในสมัยโบราณมีผู้ปกครองชื่อกษัตริย์เหวินซึ่งปกครองด้วยความกรุณาและยุติธรรมจนทำให้อาณาจักรของเขาเจริญรุ่งเรือง พระองค์ทรงห่วงใยประชาชนของพระองค์อย่างลึกซึ้งและปฏิบัติต่อพวกเขาด้วยความเคารพและยุติธรรม เมื่อเขาเผชิญกับความท้าทาย เขาขอคำแนะนำจากที่ปรึกษาที่ชาญฉลาดและรับฟังข้อกังวลของอาสาสมัครของเขา ความอ่อนน้อมถ่อมตน และความเต็มใจที่จะเรียนรู้ทำให้เขาเป็นผู้ปกครองอันเป็นที่รักและประสบความสำเร็จ
เพื่อเป็นผู้นำเหมือนราชาเหวินต้องปลูกฝังคุณธรรมภายในตัวข้าพเจ้าเองนำโดยตัวอย่างจงซื่อสัตย์ใจดีและยุติธรรมในการกระทำของข้าพเจ้าแสดงความเห็นอกเห็นใจและความเข้าใจต่อคนของข้าพเจ้าแล้วพวกเขาจะเคารพและติดตามข้าพเจ้าตามลำดับ
จำไว้ว่าจุดแข็งที่สุดของผู้ปกครองอยู่ที่ความสามารถของเขาในการสร้างแรงบันดาลใจและยกระดับผู้อื่น
พืชผลของเราล้มเหลวและครอบครัวของเรากำลังอดอยากเราต้องการความช่วยเหลือจากท่าน เราได้เห็นความทุกข์ทรมานของพวกท่านแล้ว เราสัญญากับท่านว่า เราจะดำเนินการอย่างรวดเร็วเพื่อบรรเทาทุกข์ เราต้องดำเนินการอย่างรวดเร็วและมีความเห็นอกเห็นใจ เราจะจัดสรรเงินทุนเพื่อบรรเทาทุกข์ในทันทีแจกจ่ายอาหารและน้ำและริเริ่มโครงการชลประทานระยะยาวเพื่อป้องกันภัยแล้งในอนาคต
ภูมิปัญญาและความเห็นอกเห็นใจของนายท่าน จะช่วยชีวิตคนได้มากมาย
ท่านอาจารย์คำสอนของท่านไม่เพียงแต่เปลี่ยนความเป็นผู้นำของข้าพเจ้าเท่านั้นแต่ยังเปลี่ยนหัวใจของข้าพเจ้าด้วยตอนนี้ข้าพเจ้าเข้าใจแล้วว่าความเป็นผู้นำที่แท้จริงคือการรับใช้ด้วยคุณธรรมและความเห็นอกเห็นใจ
จริงอยู่พระเจ้าข้าผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือผู้นำด้วยใจที่เปี่ยมไปด้วยคุณธรรมและมีจิตใจที่เปิดกว้างต่อปัญญาบำรุงเลี้ยงคุณสมบัติเหล่านี้ต่อไปและอาณาจักรของท่านจะเจริญรุ่งเรืองตลอดไป
เรื่องราวของขงจื้อและผู้ปกครองผู้รู้แจ้งจึงกลายเป็นสัญญาณแห่งแรงบันดาลใจสำหรับผู้นำทุกคนทุกแห่ง เตือนพวกเขาว่าเส้นทางสู่ความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงนั้น อยู่ที่การเป็นผู้นำด้วยคุณธรรม ความอ่อนน้อมถ่อมตน และความมุ่งมั่นอย่างจริงใจต่อความเป็นอยู่ที่ดีของคนของพวกเขา